ประเทศญี่ปุ่น ที่พักของนายกเทศมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม ครับ ในประตูมิติยังเหลือปีศาจเก่งๆอยู่ไหม ไม่ครับ แล้วที่เกาหลีมีฮันเตอร์เก่งๆอยู่ไหม ไม่มีครับ แล้วทำไม แล้วทำไมฮันเตอร์ของเราไม่สามารถยึดพื้นที่ของเกาหลีไว้ได้ล่ะฮะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เรวซากิซาโตะ ขอโทษทีครับ เดี๋ยวผมจะรีบแก้ไขเดี๋ยวนี้นะครับ ด้วยวิธีไหนกัน แล้วผมจะไปด้วยตัวเองเลยครับ ฮันเตอร์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่น อิโคไซคาเกน เตรียมดาบไว้ให้ฉันด้วย ท่านจะไปคนเดียวเหรอคะ ใช่แล้วล่ะ คือด้วยความเคารพนะคะ ท่านฮันเตอร์ที่ได้ส่งไปก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้มีความสามารถทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าหากท่านไปพร้อมกับฮันเตอร์ทางกระทรวง ฉันดูเหมือนต้องพึ่งพวกนั้นยี่เรื่องไง ค่ะ ขอโทษค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกไร้ประโยชน์กันแน่ พวกนั้นไม่มีทางโดนพวกลูกกระจอกพวกนี้เล่นงานแน่ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ปีศาจนี่สามารถหยุดดาบของฉันได้เหรอ ค่อยสนุกไหม อาเกลียหนึ่งเดือน สองเดือน กระดูกของแกแข็งแรงใช้ได้เลยนี่ สามเดือน แต่ดาบของฉันน่ะตัดได้แม้กระทั่งเพชร เมื่อกี้เกือบจะเฉียดตายกับมันแล้ว ความสามารถของแกเนี่ยระดับเทียบกับพวกฮันเตอร์อย่างเราเลยนะเนี่ย พ่อ แม้ธุรกิจของพ่อจะทำให้เขายุ่งอยู่ตลอดเวลา เมื่อพ่อกลับมาพ่อก็มักจะอ่อนโยนกับพวกเราเสมอ เพราะงั้นฉันถึงได้ชอบพ่อ แต่พ่อที่ใจดีกับฉัน ต้องตายไปเพราะฉันเอง หลังจากที่เคลียร์ธุรกิจของพ่อเสร็จ ครอบครัวเราก็ติดหนี้ก้อนโต มือแม่ที่เคยอ่อนนุ่มก็กลายเป็นหยาบกร้าน แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ จ้ะ แม่ไม่เป็นไร แต่ว่าฉันในทุกๆคืนไม่สามารถนอนหลับได้เลย เป็นเพราะฉันแม่ถึงได้ร้องไห้ คนอย่างฉันไม่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ลูก <laughs> แม่ครับ ผมมีพลังครับแม่ แม่ครับ ฮันเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศ กึมกัง ผมอยากเป็นฮันเตอร์ พอเป็นฮันเตอร์แล้วจะทำให้แม่อยู่สบายให้ได้ สมดุลของโลกได้ถูกทำลายไปแล้วค่ะ หลายๆประเทศก็เริ่มปราบฮันเตอร์กันแล้ว ศัตรูของเราในตอนนี้ก็คือญี่ปุ่น ช่วยเป็นปีศาจแล้วก็ไปจัดการให้หน่อยค่ะ ฮันเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น เสียเวลาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยวจะต้องไปที่เกาหลีด้วยตัวเองแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย ฟื้นฟื้นคืนคืนชีพทั้งที่ตัดคอไปแล้วนี่นะ ไอ้เวรนี่ ทาเกต้าไม้ตาย ฟาดฟันสิบสองเดือน ฉันโดนกัดที่ขาจนตาย จะต้องไปหาที่ยิวซะแล้ว <laughs> อะไอสัตว์เอ้ย ท่านนายกเทศมนตรีคะ แบบนี้ต้องเรียกกำลังเสริมแล้วไหมคะว่ามีสโลด้วย กองบัญชาการหน่วยป้องกันฮันเตอร์ระดับสูง เขาเข้าไปในนั้นแล้วตั้งสามวัน สงสัยฉันจะต้องเข้าไปเช็คฉันหน่อย รัฐมนตรีกลาโหมเป็นถึงฮันเตอร์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่น สมาคมฮันเตอร์เกาหลี ท่านกำลังคิดอะไรเหรอครับ คนนั้นเขาได้ฆ่าลูกชายของกึงกังไปนะครับ ถ้ากึงกังรู้เข้า เขาจะตายสินะ แต่ท่านก็ยังเลือกส่งเขาไปที่ญี่ปุ่น ไม่อยากรู้หรอคะ ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเอาชนะได้หรือเปล่า ฮันเตอร์ที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่น นายกเทศมนตรีน่ะ เรวซากิ ชูโตะ นายกเทศมนตรีญี่ปุ่น กับอันดับศูนย์ของญี่ปุ่น ฮันเตอร์ rank S S แล้วก็ S